สวัสดีจ้าสวนธัญรัตน์และปริชาจ้า มื้อนี้สิพาแกงผักขี้เหล็กจ้าพี่น้อง เบิ่งผักขี้เหล็กที่รัดตัดอยู่ในบ้าน นี่แหละจ้าถ้าเราตัดแล้ว ยอดมันก็สิโป่งขึ้นมาจ้าพี่น้อง กำลังพอแกง งามๆจ้าพี่น้อง ถ้าพี่น้องอยากให้อันอยากได้กิน ประจำเรื่อยๆเด้อจ้า ให้ตัดต้นมันออกจ้ะเนี่ย ต้นมันก็สิบ่ใหญ่เกินไปแต่มันก็สิโป่งยอดเรื่อยๆจ้า อันนี้บ้านในเมืองจ้านี่ปลูกไว้สองต้น ส่ำนี้ก็พอกินจ้าพี่น้องบ่ต้องไปซื้อเพิ่นยาก ถ้าเราย้านมันใหญ่เราก็ตัดออก คือของรัฐนี่จ้า เขาก็สิปลูกให้เรากินเรื่อยๆ เป็นยาเด้อจ้าพี่น้องเป็นยาระบายประโยชน์ก็หลาย ฝากพี่น้องในเด้อจ้าฝากพี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นำในเด้อจ้าคือเก่านั่นล่ะจ้า สิได้มีกำลังใจหาคลิปดีๆมาฝากพี่น้องจ้า เอาเก็บผักขี้เหล็กก่อนจ้าพี่น้อง หลังจากเก็บแล้วแล้วเด้อจ้าพี่น้องเราก็สินำมาต้มจ้า นำมาคัดเอา กิ่งแก่กิ่งอ่อนจ้าพี่น้อง ประมาณนี้จ้าพอกิน แต่ซุมนี้ก็สิอ่อนเกินไป แต่ว่าก็กินได้เบิดจ้าประมาณนี้เราก็รูดเอาแต่ใบมันจ้า เราไปซื้อนำตลาดเขาเจ้าต้มมาแล้วจ้าบางเทื่อเพิ่นบ่ถูกใจเราเนาะเพิ่นต้มจืดเกินไป ผักขี้เหล็กมันก็บ่มีรสชาติเด้อจ้าพี่น้อง เอามาปลูกไว้ในบ้านจักต้นสองต้นพอได้กินจ้า ถ้าเราย้านมันใหญ่เราก็ตัดคือรัฐบอกล่ะจ้าพี่น้อง แฮ่งตัดแฮ่งโป่งเด้อจ้า ถ้ามักขมก็ต้มน้ำเดียวเด้อจ้าพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่มักขมก็ต้มสองสามน้ำจ้า ของรัฐมักขมเด้อจ้ารัฐสิต้มแค่น้ำเดียว ต้มพอสุกพอดีเด้อจ้าพี่น้องต้มเปื่อยหลายมันก็บ่แซ่บจ้ามันสิบ่ได้รสชาติของผักขี้เหล็กจ้าเพราะว่าเราต้มแล้วเราก็สิไปบีบน้ำออกเนาะแล้วเราก็สิไปแกงอีกอยู่จ้าพี่น้อง ส่ำนี้ก็พอแล้วจ้า หลังจากต้มเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง แล้วก็สินำไปล้างน้ำออกน้ำนึงจ้าแล้วก็บีบบีบน้ำออกจ้า สิได้ก้อนเดียวจ้า กินสองคนจ้าพี่น้องส่ำนี้ก็อิ่มแล้วจ้า ต่อไปก็สิไปย่องน้ำยานางก่อนจ้าพี่น้อง นำเนื้อมาใส่อั่นเตาอบจ้าหม้อทอดไร้น้ำมันจ้าพี่น้อง ช่วงที่อั่นอบเนื้อรัดก็สิใส่ตะไคร้ กับหอมแดงลงไปอบนำเด้อจ้า มื้อนี้สิใส่ สูตรอบจ้าพี่น้อง มันก็สิคล้ายๆเผาคือเก่าแหละจ้าพี่น้อง ก็สิหอมคือกัน รัดก็สิใส่ไฟสองร้อยองศายี่สิบนาทีจ้าแต่ว่าอั่นหอมแดงกับตะไคร้นี่เฮาสิบ่ถึงจ้าพี่น้อง ประมาณสี่ห้านาทีเฮาก็สิเปิดเบิ่งจ้า สุกแล้วเฮาก็เอาออกมาก่อนก่อนเนื้อจ้า หอมแดงกับตะไคร้สุกแล้วจ้าพี่น้องเฮาก็สิเอาออกก่อนเนื้อจ้า เนื้อบ่ทันได้สุก เดี๋ยวเฮาสิกลับด้านเนื้อเด้อจ้า นำหอมแดงกับตะไคร้ที่อบจ้าพี่น้องมาทุบจ้า หอมคือกันกับเผาเด้อจ้าพี่น้อง ผู้ใดบ่อยากเผาก็ เอาไปอบใส่หม้อทอดไร้น้ำมันเอาจ้า สุกพอดีจ้าเนื้อ นำเนื้อมาหั่นเป็นชิ้นจ้าพี่น้องพอคำ แซ่บกว่าแกงใส่หนังเด้อจ้าแกงใส่เนื้อ ไผบ่เคยแกงลองไปแกงเบิ่งจ้า ตำพริกจ้า เผ็ดตามใจชอบคือเก่าจ้าพี่น้อง ส่ำนี้ก็พอแล้วจ้าพี่น้อง บักพริกอันนี้มันบ่ค่อยเผ็ดเด้อจ้า รัดก็เลยใส่หลายแหน่จักหน่อย เครื่องพร้อมแล้วจ้าพี่น้อง เอาขี้เหล็กใส่หม้อจ้า ได้คาบหนึ่งจ้าพี่น้อง ผักขี้เหล็กบ่หลาย ตามด้วยน้ำยานางที่เฮายองจ้า น้ำยานางนี่แล้วก็ยองเองจ้าพี่น้อง ตะไคร้กับหอมแดง ที่ทุบแล้วจ้า ที่อบแล้วมาทุบ เขือพวง เขือพวงกับบ่หลายจ้ะพี่น้องพอได้ใส่ เขือพวงกับปลูกเอง เขือพวงหรือหมักแข้งจ้า พริก พริกตำ ทำอย่านางล้างครกกันจ้ะพี่น้อง ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า ปรุงรสเลยได้อจ้า รสดีจ้า หรือผงปรุงรส คะนอกับรสดีรัดมักรสดีเด้อจ้าพี่น้อง มันรู้สึกว่ามันสินัวกว่าคะนอ ชูรสจ้า ผงชูรสผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่จ้า ตามใจชอบเจ้าของ เกลือจักหน่อยจ้า น้ำปลาจักหน่อย น้ำยานางรัดข้นจ้าพี่น้องแล้วสิเติมน้ำอีกจักหน่อยจ้า เพราะว่า เราสิใส่วุ้นเส้นจ้า วัตถุดิบก็เก็บภายในบ้านเด้อจ้าพี่น้องอย่างละนิดละหน่อย ผักขาก็เก็บในบ้าน ย่านางก็เก็บในบ้านจ้า ได้ซื้อแต่เนื้อจ้าพี่น้อง เนื้อที่เฮาหั่นเฮาก็ใส่หม้อเลยเด้อจ้า พร้อมเบิดแล้วก็ตั้งไฟเลยจ้าพี่น้อง เป็นตาแซ่บคักจ้า ถ้าน้ำยานางสุกแล้วก็พวกบักพริกสุกเด้อจ้าพี่น้องบักแข้งสุก เราก็ค่อยซิมรสจ้า เป็นตาแซ่บคักจ้าพี่น้อง นี่แหละจ้าถ้าพี่น้องขี้คร้านเผาหอม กับอันตะไคร้พี่น้องก็อบใส่หม้อทอดไร้น้ำมันเอาจ้า หอมคือกันจ้าพี่น้อง อาหารอีสานบ้านๆ เฮ็ดง่ายๆจ้า ซิมรสจ้าพี่น้อง เติมน้ำปลาร้าจักหน้อยจ้ะ ว่าผักขี้เหล็กเฮามันขมจ้ะพี่น้อง รสขมมันก็มากลบความนัว ขมอำลำแซ่บๆ แซ่บพอดีเจ้าของแล้วเราก็ใส่วุ้นเส้นจ้า ตัวนี้เป็นวุ้นเส้นที่รัฐสั่งมาจ้ะพี่น้องมันอ่อน นุ่ม สั่งมาแต่ในอั่น แอปดำ ข้าวเดียวก็อ่อนจ้า ตามด้วยผักขาจ้า ผักขาหรือชะอม วุ้นเส้นสุกก็ปิดไฟจ้า แล้วล่ะจ้าพี่น้องมาเด้อจ้าบัดนี้หอมห่วยๆจ้าพี่น้องแซ่บคักจ้า นี่ล่ะจ้าแกงผักขี้เหล็กใส่เนื้อใส่วุ้นเส้นจ้าใส่บักแข้งมื้อนี้เครื่องครบทุกอย่างเลยจ้าพี่น้อง แกงขี้เหล็กขาดบ่ได้คือบักแข้งจ้าบักแข้งกับใส่วุ้นเส้นเพิ่มเข้าไปนำแฮ่งแซ่บจ้าพี่น้อง นี่ล่ะจ้าอาหารอีสานบ้านๆของคนอีสานจ้ามื้อนี้รัดกินกับนี่จ้าข้าวเหนียวข้าวเหนียวไหม้ฮ้อนๆจ้าพี่น้องข้าวเหนียวรัดกับหัวตะหนึ่งแล้ว ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อจ้า สุดยอดของอาหารอีสานคือกันจ้าแกงผักขี้เหล็ก ประโยชน์หลายพร้อมจ้าพี่น้องเป็นยาระบาย แล้วก็ประโยชน์ต่างๆจ้าหาเบิ่งใน Google จ้ารัดก็จื่อบ่ได้ว่ามีประโยชน์หยังแหน่พ่อแม่พากินแต่น้อยแกงผักขี้เหล็ก หากินง่ายพร้อมจ้าถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วนำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปจ้าพี่น้องขอบคุณที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมจ้าขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆสุขคนจ้าพ้อกันคลิปหน้าคือเก่าจ้าพี่น้อง ขอตัวไปกินข้าวกันเด้อจ้าบัดนี้ มาเด้อจ้ากินข้าวนำกันจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า